มาแล้วครับ ของฝากนักช็อปฮะ แต่วันนี้นะครับ แปลกใหม่นิดนึง เป็นสิ่งที่บอกว่าไงดี เป็นสิ่งที่เอามาใช้ประโยชน์แล้วกันเนาะ แล้วก็สามารถใช้หารายได้ได้ด้วยนะ แกะเลยดีกว่า ชึบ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  มาแบบ อัดแน่นเลยนะฮะ พอดีกล่องเป๊ะเลย มา แพ็กเกจก็ดูดีอยู่นะครับ แล้วก็นี่ครับ สีขาวนะฮะ มันคือ อย่าเพิ่งบอกแล้วกัน ข้างหน้าเป็นยังไงครับ เป็นกล่องสีน้ำตาลธรรมดาเลย แล้วก็ด้านข้างไม่มีอะไร ส่วนด้านหลังก็จะมีทั้งภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ มา เปิดเลย ชึบชึบ เปิดมาก็จะเจอนี่ครับ สาย USB นะครับ 1 เส้น แล้วก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ ชวบ ชวบชวบ โอ้แน่นตั้งแต่กล่องพัสดุแล้ว อันนี้ก็แน่นเหมือนกันนะครับ แบบ อัดแน่นมากเลย ช่วง ขาวสวยเลยนะครับ กลมๆ เรียบๆ ด้านบนเรียบๆนะฮะ ขาวเรียบไม่มีอะไรเลย ส่วนด้านข้างนะครับ ด้านข้างมีแค่ด้านเดียวนะฮะ ก็จะมีปุ่มอยู่3ปุ่มนะฮะ ปุ่มแรกเป็น R กับ L แล้วก็ปุ่มกลางเป็น SR และอีกปุ่มหนึ่งก็จะเป็น ASA นะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็น in 5 โวลต์นะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็น Made in China นะครับ แล้วก็ มีที่เปิด 1 จุดนะฮะ เป็น ช่องใส่ถ่านนะครับ แล้วก็จุดที่2ก็เป็นช่องใส่ถ่านเหมือนกันนะฮะ สามารถใส่ถ่านได้2แบบเลยนะ ดีนะ ใส่ถ่านได้2แบบเลย ทั้งแบบ ใหญ่ แบบใหญ่นี่ไซส์ไหนไม่รู้ เดี๋ยวนะ เขาไม่มีคู่มือไม่มีอะไรให้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราอ่านจากข้างหลังแล้วกัน 1 นะฮะ power touch any key กดปุ่มไหนก็ได้นะครับ any key สำหรับเปิดนะครับ แล้วก็ 2 ก็คือ RL เนี่ยเป็นสวิตช์สำหรับหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ แล้วก็ 3 RS เป็น speed นะครับ เลือก speed ได้นะครับ เป็น speed 2R 4R หรือ 6R Two round four round แล้วก็ six round per minute นะครับ 1 นาทีนะครับ แล้วก็ ASA เป็น angle นะครับ ได้ 45 องศา 90 องศา 180 แล้วก็ 360 องศานะครับ แล้วก็ 5 เป็น in 5 โวลต์ก็คือเป็นใช้กับเนี่ยฮะสายนะครับ USB เนี่ยเสียบ USB ได้เลย อ่ะ มาลองดูกันเลยดีกว่านะครับ สายนะฮะ ยาวให้ยาวเหมือนกันนะโหยาวมากเลยอะดูดิ สุดแขนเลยแบบยาวมาก เออ ให้สายยาวดี เดี๋ยว อ่ะ เสียบนะฮะ ชึบ ฟึบเข้าไป แล้วก็ ฟึบเข้าไปนะครับ เป็นสีเขียว แล้วก็ กดปุ่มนะฮะ หมุนไหม เฮ้ย หมุนอยู่ว่ะ หมุนอยู่ เดี๋ยวต้องหาอะไรมาวาง แล้วก็ 6 นะฮะ power off long press any key นะครับ for 3 second ก็ถ้าจะปิดก็คือกดแช่ไว้ 3 วินาทีนะ แล้วก็อันที่ 7 นะฮะ เป็นบอกแบตเตอรี่นะฮะ เป็นลิเธียม 18650 นะฮะ หรือแบตเตอรี่ 3A นะ ซึ่งเขาก็ไม่ได้แถมมาให้นะเขาเขียนว่า not include นะฮะ แล้วก็ 8 ก็คือบอกวิธีชาร์จ มันคือแท่นหมุนโชว์สินค้านะครับ อันนี้พี่สั่งมานะครับไซส์ขนาด 13.8 เซนนะครับ เขาบอกว่ารับน้ำหนักได้สูงสุดที่ 2 กิโลกรัมนะฮะ คือจริงๆ จุดประสงค์หลักของมันก็คือเอาไว้โชว์สินค้านะ เมื่อกี้หมุนไปกลับไปกลับอย่างเงี้ย แต่อันนี้นะครับพี่จะเอามาถ่ายวิดีโอสำหรับขายสินค้าครับ เป็นไงบ้างฮะสำหรับตัวนี้พี่ว่ามัน work นะ ถือว่า work เลยทีเดียวกับราคาแค่ 355 บาทนะครับ ถ้าใครเอาไปถ่ายสินค้าเพื่อขายอะไรเงี้ย มันก็จะได้ภาพวิดีโอที่น่าสนใจนะ มันเหมาะกับการถ่ายวิดีโอจริงๆ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นสายสต็อกที่เป็นวิดีโอสต็อกอะไรเงี้ย ก็ สามารถเอาไปใช้ได้เหมือนกันนะ คือเราไม่ต้องหมุนกล้องเองนึกออกไหม แล้วก็อันนี้มันแบบหมุนค่อนข้าง smooth แล้วก็ดีนะครับ 355 เนี่ย น่าลงทุนนะ โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ